ปันนะคะ ให้ จับเลขให้ค่ะ อยู่ในกลุ่มห้องหวยหุ้นนะคะใครจะเข้าห้องหวยหุ้นเข้าฟรีนะคะแอดจะวางให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะกดลิงก์หน้าช่องเข้าได้เลยนะคะใครที่อยากเข้าห้องหวยหุ้นหวยหุ้นก็จะวางให้ทุกหวยนะคะจะเป็นรัฐบาลไทยแล้วก็ อ่า หวยรัฐบาลไทยหวยลาวหวยฮานอยนะคะแอดจะวางให้ในห้องนะคะแล้วก็เป็นหวยหุ้นทุกหวยหุ้นจะวางให้มันจะเป็นเหมือนปักแล้วก็พิกัดแล้วก็วินแบบนี้นะคะแอดจะวางให้อย่างนี้สมาชิกจะจะตามนะคะก็ตามได้เลยนะคะตามทั้งวันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าขันทองจะจับให้ตัวไหนนะคะเดี๋ยวเขียนเลขก่อนเนาะ จะให้ขันทองนกแก้วซันคอนัวนะคะจับให้ ขันทองก็จะกวนแม่อ่ะขันทองก็ไปอยู่ตรงนี้อ่ะรอพี่ๆนะคะจะให้ขันทองไม่ได้จับนานแล้วนะคะสมาชิก ก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากเข้าห้องหวยหุ้นเข้าฟรีได้เลยนะคะใครที่อยากเข้าห้องหวยหุ้นเข้าฟรีได้เลยกดลิงก์หน้าช่องได้เลยนะคะ กดลิงก์หน้าช่องได้เลย เดี๋ยวเราจะไปให้ขันทอง จับให้นะคะของพรุ่งนี้ ถ้าใครอยากได้เป็นสูตรที่แอดลงให้นะคะ สูตรที่แอดลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะกลุ่มฟรีนะคะกดเข้าฟรี สูตรลงให้ในกลุ่มแล้วนะคะเป็นรัฐบาลไทยนะคะของพรุ่งนี้ เดี๋ยวขันทองจะมาจับ ให้ดูว่าจะได้เลขตัวไหนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะใครที่กดเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาแอดจะไลฟ์สดแบบนี้นะคะไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเนาะ ขันทองก็ไม่ได้จับนานแล้วจะให้นกแก้วนะคะคาบให้นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นสูตรนะคะแอดลงให้ในห้อง วี ไอ พี แล้วนะคะเป็นห้องหวยหุ้นเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะกดลิงก์หน้าช่องเข้าฟรีได้เลยนะคะ จะมีบ้านบารมีเฮงนะคะก็ก็คือห้องหวยหุ้นของบ้านบารมีเฮงใครอยากเข้าก็กดเข้าได้เลย เดี๋ยวตอนนี้เรามารอนะคะว่าจะให้ขันทองจับให้นะคะ เดี๋ยว อันนี้ก่อน ขันทองอยากได้เลขตัวไหนครับผม สวัสดีนะคะ สวัสดีคนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวรอขันทองจับให้นะคะ เป็นงวดของวันที่สิบหกเลย ของพรุ่งนี้นะคะ ขันทองไม่ได้จับนานแล้วนะคะ เป็นปีสองปีแล้วนะคะ ขันทองขานรับเชื่อมต่ออีกค่ะ เอามาเลย ขยื่มขยื่มขยื่มนะคะ อืม เอามาเร็วมาเร็ว ทองเอ้ย มาจับให้พี่หนูหน่อยเร็ว สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทอง ขันทองมาจับ มาจับเลขให้พี่ๆหน่อยเร็ว ขอสามตัว อ่ะ ขอสามตัว ขอ ขอก่อน อ่ะ จับไปจับ เอาแม่ไม่ได้บังคับขันทองนะเนี่ย แม่ให้ขันทองจับให้พี่ๆ อ่ะ ขอ อ่ะ ขอก่อน ขอก่อน นี่ขอก่อนหนึ่ง ขอหนึ่งตัวแล้ว อันนี้ได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ อ่ะ ขออีก มาให้แม่ เอามาให้แม่ โอเค อันนี้ตัวที่สองนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวค่อยไป โอเคมา โอเค เดี๋ยวแม่ขอ ขอนะ ขอ เอ้า จะไปเต้นได้ยังไง เอ้า จะเต้น เอ้า เต้น ขอใบที่สามนี่ขอ แม่ขอ เดี๋ยวค่อยเต้นโชว์ เอ้า เอาใหม่ มา เอาแม่ขอ แม่ขอ แม่ขอ โอเค จะเปิดแล้วนะคะ อันนี้ขันทองไม่ได้จับนานแล้วนะคะ อันนี้ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งได้สี่ ถ้าใครอยากเข้าห้องหวยหุ้นเข้าฟรีได้เลยนะคะ แอดลงให้ใน ในห้องแล้วนะคะ เป็นสูตรแอด แต่ว่าอันนี้ขอ ขอขันทองนะคะ สี่แปดห้า ถ้าใครจะตามก็ตามได้นะคะ ก็เตือนนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาลงให้ในทุกวันที่หนึ่ง แล้วก็วันที่สิบหก ถ้าขันให้แม่นนะคะ จะ จะไปหมดแล้ว บินทีเดียวเลย ได้สี่แปด อ่า สี่แปดห้านะคะ ขันทองจับได้สี่แปดห้างวดวันที่ สิบหกนะคะ หกแปด ก็คือพรุ่งนี้เลย ใครจะตามก็ลองตามดูนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากเข้าห้องหวยหุ้นก็คือกดเข้าฟรีได้เลยนะคะ กดลิงก์หน้าช่องเข้าฟรีได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ก็คือกดได้เลย แอดจะวางให้ก็จะเป็นปักแล้วก็พิกัดแล้วก็อ่ารูดสองตัวบนล่างนะคะ ใครจะเลือกตามมาไหนก็ตามได้เลย วางให้ทุกหวยหุ้นนะคะ จะมีหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นหุ้นทุกหุ้นนะคะ แอดจะวางให้สมาชิกก็ตามได้เลยนะคะ ในห้องนะคะ ปิดรับห้าร้อยคนนะคะ ในห้องนะคะ ปิดรับห้าร้อยคน ถ้าใครจะเข้าก็คือเข้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ แอดจะลงไลฟ์แล้วเด้อ